Garage Life ขอพาทุกคนไปชมบรรยากาศงาน Universal Ferrari สองพันยี่สิบสี่ งานแสดงสุดยอดยนตกรรมของ Ferrari ผู้ผลิตซุปเปอร์คาร์ชั้นนำของโลก จัดขึ้นที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา บริษัทคาวาริโนมอเตอร์ในฐานะตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Ferrari อย่างเป็นทางการ แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย เปิดประสบการณ์สุดพิเศษให้บรรดาเฟอร์ราริสต้าตื่นตากับโลกของ Ferrari เป็นครั้งแรก ในงาน Universal Ferrari Bangkok สองพันยี่สิบสี่ ที่รวบรวมสุดยอดนวัตกรรมของแบรนด์ม้าลำพอง ส่งตรงจากเมืองมาราเนโลประเทศอิตาลีสู่ประเทศไทย ในรูปแบบ Ferrari Immersive Exhibition ครั้งแรกของโลก โดยรวบรวมรถยนต์ Ferrari มากกว่า ยี่สิบ คันมาจัดแสดง ทั้ง Ferrari รุ่น Limited Edition ผลิตจำนวนจำกัดที่มีเพียงไม่กี่คันในโลก รุ่นดังในตำนานที่ทรงคุณค่าเหนือกาลเวลา และโมเดลรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Ferrari Dodici Cilindri และ Ferrari F แปดสิบ ยนตกรรมสุดพิเศษที่เปิดตัวให้แฟนม้าลำพองชาวไทยได้ชื่นชมอย่างใกล้ชิดที่ ยู โอ บี Live ศูนย์การค้า M Sphere ในส่วนของการจัดแสดง Universal Ferrari แบ่งพื้นที่เป็น สี่ โซน เริ่มต้นจาก Racing ที่เปรียบเสมือนหัวใจหลักของแบรนด์ โดยนำรถแข่ง Formula วัน เอฟ วัน สองพัน ที่มิเชล ชูมัเกอร์ขับคว้าแชมป์โลก Formula วัน ครั้งแรกร่วมกับทีม Scuderia Ferrari เมื่อปี สองพัน มาจัดแสดงรวมทั้งรถแข่ง Ferrari สี่เก้าเก้า พี เลอมัง ไฮเปอร์คาร์รุ่นใหม่ที่ใช้ในการแข่งขัน เอฟ ไอ เอ World Endurance Championship Top Class โซนสปอร์ตคาร์จะเป็นการจัดแสดงโมเดลรุ่นล่าสุดของ Ferrari โดยมีทั้งโมเดลจาก Icona Series Ferrari Daytona เอส พี ทรี ซุปเปอร์คาร์เปิดประทุนแบบทาก้าที่ได้แรงบันดาลใจจากรถแข่งระดับตำนานในทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เอส เอฟ เก้าสิบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ Stradale ครั้งแรกของรุ่น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ในเวอร์ชัน road car ที่พัฒนาต่อยอดจาก เอส เอฟ เก้าสิบ Stradale รวมถึง Purosangue โมเดล สี่ ประตูรุ่นแรกของ Ferrari สองเก้าหก จี ที บี Roma Spider และ Ferrari Dodici Cilindri โมเดลรุ่นล่าสุดที่มาพร้อมเครื่องยนต์ วี สิบสอง อันทรงพลัง จากนั้นจะเข้าสู่การย้อนประวัติศาสตร์ในโซน Ferrari Classiche โดยจะพบกับ Ferrari สามศูนย์แปด จี ที บี และ Ferrari F ห้าสิบ ที่ได้รับการสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของ Ferrari เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าห้า โดยผลิตจำนวนจำกัดเพียง สามร้อยสี่สิบเก้า คัน สำหรับโซนสุดท้าย Ferrari Lifestyle เป็นการเข้าสู่โลกแห่งความหรูหราอันมีสไตล์ ผสมผสานระหว่าง Maranello Crush และแฟชั่นโชว์ จัดแสดงเพื่อสะท้อนถึงความสง่างาม และรสนิยมอันไร้ที่ติในแบบฉบับของ Ferrari อีกไฮไลท์สำคัญในงาน Universal Ferrari Bangkok คือการเปิดตัว Ferrari F แปดสิบ ซุปเปอร์คาร์รุ่นล่าสุดของแบรนด์ครั้งแรกในเอเชีย โดย เอฟ แปดสิบ ถูกผลิตขึ้นจำนวนจำกัดเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คันทั่วโลก ถือเป็นโมเดลที่รวบรวมเทคโนโลยีจากสนามแข่งเลอมัง โดยถูกจัดอยู่ในรถกลุ่มเดียวกับยนตกรรมระดับตำนานอย่าง Ferrari จี ที โอ Ferrari เอฟ สี่สิบ และ La Ferrari จากการรวบรวมเอาสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่แบรนด์จากมาราเนโลมีอยู่ มารวมไว้ในรถคันนี้ทั้งในด้านเทคโนโลยีและสมรรถนะ Universal Ferrari ไม่ใช่เพียงแค่การจัดแสดงรถยนต์ แต่เป็นการเฉลิมฉลองถึงจิตวิญญาณและประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่า และนวัตกรรมอันไร้ขีดจำกัด Universal Ferrari ไม่ใช่เพียงแค่การจัดแสดงรถยนต์ แต่เป็นการเฉลิมฉลองถึงจิตวิญญาณ ประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่า และนวัตกรรมที่ไร้ขีดจำกัด ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบ Ferrari มาอย่างยาวนาน หลงรักในความเร็วจากสนามแข่ง หรือเพิ่งเริ่มต้นการเดินทางบนเส้นทางของม้าลำพองก็ตาม